สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อแลงจ้า พ้อกับมื้อนี้ยายสิพามาเอาหุ่น โอ้ หุ่นบักถั่วดินพี่น้อง ถั่วดินเฮาปลูกไว้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนปลูก ถ่ายมื้อนี้ว่าฝนมันตกพี่น้อง บักถั่วดินเฮา บ่ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกพอได้กิน เบิ่งต่อ ตัวนี้เอาหญ้าแล้วเด้พี่น้อง แปลงนี่ ฝนตกมื้อเช้าเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอามาถ่ายยามมื้อแลงพี่น้อง เบิ่งตัวนี้บ่ทันเอาหญ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งหญ้า จนบ่เห็นป่าบักถั่วดินพี่น้อง มีแต่หญ้า เบิ่งพุ้นล่ะ มีแต่หญ้า เบิ่งตัวนี้เอาหญ้าแล้วล่ะจ้า สองแปลงนี่เอาหญ้าแล้วล่ะพี่น้อง ตัวนี้ผู้เอาหญ้าพี่น้อง พ่อใหญ่เป็นคนเอาหญ้าจ้า เบิ่งแหน่พุ้นล่ะ ยาฆ่าหญ้าตัวพี่น้อง ยาฆ่าหญ้าประจำตัวยายตัว <laughs> ปลูกถิ่มไว้ ยายปลูกซอยอยู่ แต่ว่าตอนเอาหุ่น ยายบ่ค่อยได้เอาหุ่นซอยพี่น้อง มีแต่ลาวพุ้นน่ะ ตัวนี้แปลงหนึ่งพี่น้อง กำลังสิงาม ใส่ดอกแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ใส่ หนึ่ง บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย สอง บ่ทันได้ใส่โพลาดานพี่น้อง ต้องใส่โพลาดานเด้อพี่น้องเอ้ย บักถั่วดิน ถ้าบ่ใส่โพลาดานก็สิบ่ได้กินหน่วยเด้อพี่น้อง มันสิเน่าถิ่มเบิด เบิ่งพี่น้อง กำลังใส่ดอก กำลังพอดีใส่โพลาดานพี่น้อง เอาหุ่นออกให้เพิ่นแล้ว จั่งว่าสิใส่โพลาดานพี่น้อง ใส่ปุ๋ยพร้อม ปุ๋ยหมากจ้า พี่น้อง ตัวนี้ยังแปลงนี่จ้ะพี่น้อง ส่วนทั้งคนเอื้อยเพิ่นปลูกมันบ่เกิด ฝนมันเหิมแฮงพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ยายปลูกก่อน มันบ่ถืกช่วงฝนตกพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศไฮ่เฮา ป่าไปทางพุ้นก็เป็นป่าหญ้าพี่น้อง ป่าหญ้าเลี้ยงงัวเฮา นี่พี่น้อง แต่ป่าหญ้า พื้นที่ปลูกของกินมีนิดหน่อยพี่น้อง ปลูกหลายบ่ได้ ของกิน
หลายกินหลาย
เบิ่งหญ้า เบิ่งพ่อใหญ่ใส่กางเกงพี่น้องเอ้ย ขาดก็ขาด แต่ว่ามักหลาย ส่งขาดพื้นนี่จะแม่นมัก เอาไปถิ่มแล้วก็เก็บมาใส่ใหม่พี่น้อง <laughs> ลาวว่าส่งติดแอร์ลาวว่า โอ้ย จะแม่นมักหลายพี่น้อง มื้อนี้เอาเสือกฟางใส่ <laughs> เอาเสือกฟางใส่พร้อมพี่น้องเอ้ย เอาเสือกฟางห้อยเด้ บ่แม่นเย็บเด้พี่น้อง มักหลาย เบิ่งพุ้น เอาบ่ได้เด้พี่น้อง มีแต่เอามือดกเอา เราเอามือดกเอา มันเหนียว ฝนตก นี่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ยายนำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแหน่เด้อจ้า ช่องคนทำฟาร์มพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ส่งพ่อใหญ่ก็ขาดขาด ซื้อให้ก็บ่ใส่ เพราะบ่มักของขาด บ่มักของขาดว่าซั่น มันจั่งเท่เพิ่นว่า พ่อใหญ่นี่ลาวมักเท่ลาวว่า ลกเอาเด้อพี่น้อง ลกแล้วก็เอากระโสก กระจกโศก ถมเหง้าเพิ่นนำพี่น้อง จั่งสิเอาปุ๋ยมาใส่ให้เพิ่นว่าซั่น ใส่พร้อมกันปุ๋ยกับโพลาดานจ้า คันซั่นบ่ใส่เสี้ยนดินสิกินพี่น้อง คันออกหัวมานี่ก็บ่ใส่โพลาดานเสี้ยนดินก็กินจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องยายนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ